จงรักษาเดือนอาบิบและจัดงานปัสกาแด่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน เพราะในเดือนอาบิบยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้นำท่านออกจากมิสราอิมในเวลากลางคืน และท่านจะฆ่าถวายปัสกาแด่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านจากฝูงแกะและฝูงวัวในสถานที่ที่ยาฮูอาเลือก ให้ประทับพระนามของพระองค์ อย่ารับประทานขนมปังมีเชื้อกับมันเจ็ดวันท่านจงรับประทานขนมปังไร้เชื้อกับมันขนมปังแห่งความทุกข์ยากเพราะท่านออกจากแผ่นดินมิสราอิมอย่างรีบเร่งเพื่อท่านจะได้ระลึกถึงวันที่ท่านออกจากแผ่นดินมิสราอิมตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่าน และไม่ควรเห็นเชื้อใดๆอยู่กับท่านในเขตแดนทั้งหมดของท่านเป็นเวลาเจ็ดวันและเนื้อสัตว์ใดๆที่ท่านฆ่าในเวลาเย็นของวันแรกไม่ควรค้างคืนจนถึงเช้า ท่านไม่ได้รับอนุญาตให้ฆ่าถวายปัสกาภายในประตูเมืองใดๆของท่าน ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านประทานให้ แต่ในสถานที่ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านเลือก ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่นท่านจงฆ่าถวายปัสกาในเวลาเย็นเมื่อดวงอาทิตย์ตกในเวลาที่กำหนดที่ท่านออกจากมิสราอิม และท่านจะย่างและรับประทานในสถานที่ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านเลือก และในเวลาเช้าท่านจะหันกลับและไปยังเต็นท์ของท่าน หกวันท่านจงรับประทานขนมปังไร้เชื้อและในวันที่เจ็ดจะมีงานเทศกาลปิดแด่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านท่านอย่าทำงานใดๆ จงนับเจ็ดสัปดาห์สำหรับตัวท่านเองเริ่มนับเจ็ดสัปดาห์ตั้งแต่เวลาที่ท่านเริ่มใช้เคียวเกี่ยวข้าว และท่านจะจัดเทศกาลสัปดาห์แด่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านตามเครื่องบูชาสมัครใจจากมือของท่านซึ่งท่านถวายตามที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านอำนวยพรแก่ท่าน และท่านจะเปรมปรีต่อหน้ายาฮูอาเอโลฮิมของท่านท่านและบุตรชายและบุตรสาวของท่านและทาสชายและทาสหญิงของท่านและลูไว้ที่อยู่ภายในประตูเมืองของท่านและคนต่างด้าวและเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่อยู่ท่ามกลางท่านในสถานที่ที่ยาฮูอาเอโลฮิม ของท่านเลือกให้พระนามของพระองค์ประทับ และท่านจะระลึกว่าท่านเป็นทาสในมิสราอิมและท่านจะรักษาและปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ จงจัดเทศกาลเต็นท์เป็นเวลาเจ็ดวันหลังจากการเก็บเกี่ยวจากลานนวดข้าวและบ่อย่ำองุ่นของท่าน และท่านจะเปรมปรีในเทศกาลของท่านท่านและบุตรชายและบุตรสาวของท่านและทาสชายและทาสหญิงของท่านและเลวีทีและคนต่างด้าวและเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่อยู่ภายในประตูเมืองของท่าน เจ็ดวันท่านจะจัดเทศกาลแด่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน ในสถานที่ที่ยาฮูอาเลือกเพราะยาฮูอาเอโลฮิมของท่านอำนวยพรแก่ท่านในการเพิ่มพูนทั้งหมดของท่านและในงานทั้งหมดของมือท่านและท่านจะมีแต่ความเปรมปรี สามครั้งต่อปีชายทั้งหมดของท่านจะมาเฝ้ายาฮูอาเอโลฮิมของท่าน ในสถานที่ที่พระองค์เลือก ในเทศกาลขนมปังไร้เชื้อและในเทศกาลสัปดาห์และในเทศกาลเต็นท์และไม่มีใครควรมาเฝ้ายาฮูอาด้วยมือเปล่า แต่แต่ละคนด้วยของกำนัลจากมือของเขาตามพระพรของยาฮูอาเอโลฮิมของท่านที่พระองค์ได้ประทานแก่ท่าน จงตั้งผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ในประตูเมืองทั้งหมดของเจ้าซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานให้เจ้าตามเผ่าของเจ้าและให้เขาพิพากษาประชาชนด้วยการปกครองที่ชอบธรรม อย่าบิดเบือนการปกครองที่ชอบธรรมอย่าแสดงความลำเอียงหรือรับสินบนเพราะสินบนทำให้ตาของผู้ฉลาดบอดและบิดเบือนคำพูดของผู้ชอบธรรม จงติดตามความชอบธรรมความชอบธรรมเท่านั้นเพื่อเจ้าจะมีชีวิตและได้รับมรดกแผ่นดินซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานให้เจ้า อย่าปลูกต้นไม้ใดๆเป็นอาเชราใกล้แท่นบูชาของยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าที่เจ้าสร้างขึ้นสำหรับตนเอง และอย่าตั้งเสาหินซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าเกลียดชัง